นางเอกช่องดังอัปเดตแพลนงานแต่งหลังรักกันมายาวนาน เป็นอีกคู่รักคนบันเทิงที่รักกันมาราธอนสำหรับคู่ของหนุ่มเปอร์สุวิกรมกับนักแสดงสาวยี่หวา ปรียาการที่เรียกว่านับวันยิ่งดูหวานแหววขึ้นเรื่อยๆจนหลายคนเองก็แอบลุ้นว่าทั้งคู่จะยังไง จะมีข่าวดีแว่วๆในช่วงนี้หรือไม่ หลังที่หลายคนมองว่าฝ่ายชายเองก็กำลังอยู่ในช่วงทำงานเก็บเงินอย่างหนัก เกี่ยวกับเรื่องนี้ยี่หวาเผยถึงเรื่องความรักที่กำลังจะเข้า7 ปีที่ยังสวีทกันสม่ำเสมอ ซึ่งทั้งคู่จะโพสต์หวานทุกวันที่ 15 ของเดือนว่า ทุกวันที่ 15 เขาจะโพสต์รูปที่สื่อถึงเราเขาบอกว่าอยากให้เป็นเครื่องมือที่ทำให้เรานึกถึงกัน นั่นก็คือความสม่ำเสมอของเขาก็เห็นแบบนี้มาตลอดก็รู้สึกว่าน่ารักดีก็เลยทำตามบ้าง ยี่หวายังบอกด้วยว่าไม่กลัวเรื่องอาถรรพ์เลข7เพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำเต็มที่ ต่อให้ปีหน้ามันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ก็รู้สึกว่าเราเต็มที่แล้วส่วนเรื่องแต่งงานนั้น ยังไม่พร้อมและได้บอกกับฝ่ายชายได้ตรงๆว่าตนไม่รีบและยังอยากทำงานตรงนี้อยู่